คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมไอรอนแมนมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าตอนเด็กๆเองอาจจะไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ในการที่จะซื้อเท่าไหร่ แต่พอโตขึ้นมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับเขาก็สานฝันความของสิ่งที่เขาชอบต่อไปเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าทำไมถึงเริ่มสะสมกันได้กับคุณอาร์มสรเชษฐ์อวยพรครับนักสะสมมาเวลไอรอนแมนนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาร์ม
สวัสดีค่ะคุณอาม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณอามคะเห็นว่าก่อนที่จะมาสะสมไอรอนแมนเหล่านี้เป็นนักกีฬาซอฟต์เทนนิสทีมชาติด้วย แล้วยังไงจับพลัดจับผลูถึงมาสะสมของพวกนี้ล่ะคะ
ครับก็จริงๆแล้วความชอบมีตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เราก็ดู พวกกระบวนการซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆไม่
อ
อืม
ว่าจะเป็นฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกานะครับก็
ืม ค่ะ
ครับ
ชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็
อ๋อ
ได้มีโอกาสที่ไปแข่งต่างประเทศเพราะว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้ว
ค่ะ อ
ครับ
ก็ได้
๋อ
ไปเห็นว่า
ซื้อกลับมาเหรอคะ
ใช่ครับก็ตอนแรกเด็กๆไม่มีเงินซื้อครับเพราะว่า
อ
อืม
พ่อแม่ก็ทำงานราชการครับ
ืม
ครับ
เราก็ฐานะปานกลางแล้วก็
ค่ะ
อืม
สะสมความชื่นชอบในวัยเด็กพอโตขึ้น
ครับ
ค่ะ
มาเราทำงานมีหน้าที่การงานที่ดีเราก็
ลุยเลย
เวลาไปแข่งเราเจอเราก็ซื้อกลับมาครับ
<laughs> ค่ะ
ก็
โอ้โ
ครับผม
ไปทีนึงก็กลับมาตัวหนึ่งอย่างน้อย
ห
ใช่ครับ
หนึ่งตัวแน่นอน
ใช่ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าแน่นอนว่าเด็กผู้ชายดูเกี่ยวกับเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่มาเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกไอรอนแมนจริงๆเฉพาะในมาเวลอย่างเดียวก็มีซูเปอร์ฮีโร่เยอะมากเลย
นั่นน่ะสิคะ
ครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เก็บแค่เฉพาะไอรอนแมนนะครับ
อ๋
ครับ
ก็เก็บทั้งมาเวลแล้วก็ขบวนการซูเปอร์ฮีโร่ของญี่ปุ่นพวก
อ ค่ะ
อืม
ขบวนการ5สีไอ้มดแดงคือเก็บหมดเลย
วันพีชมีไหมคะวันพีชนะคะเดี๋ยวจะส่งผู้ชายคนนี้
โอ้ ครับ
ส่วนมาก
ไปผู้ชายคนนี้ชอบมาก
ก็ที่จะเก็บก็จะเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบในวัยเด็กครับแล้ว
<laughs> ค่ะ อืม
ครับ
ก็เราที่เราผ่านตามมาเราจะไม่ได้เก็บตามกระแสแต่ว่าที่
อ๋
อืม
ชื่นชอบมากที่สุดก็เป็นไอรอนแมนครับ
อ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ด้วยความที่เราชื่นชอบทั้งใน character ของในตัว
ไอรอนแมนครับ
ภาพยนตร์แล้วก็
ค่ะ
คนแสดงซึ่งโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับก็จริงๆเขาก็เป็น
เออจริง ชอบจริง
ไอดอลคนหนึ่งในเรื่องแรงบันดาลใจครับเพราะว่า
ครับ
ช่วงที่เขาก่อนจะกลับมาดังครับ
ๆค่ะ
อืม
เขาเคยเป็นดาราตั้งแต่เด็กแล้วทีนี้เขาก็ติดยาไปแล้วก็ติดคุกอะไรเงี้ยครับแล้วเขา
ครับ
อืม
ก็สามารถ กลับตัวเองให้มาใช่ครับเขาสามารถแบบเหมือนกับว่าพลิกสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์
ฟื้นตัวเองกลับมาได้
อ่า
ครับกลับมาเขาก็เปลี่ยนตัวเองทำให้ตัวเองดังแล้วก็มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เลยชื่นชอบเขาเขาก็
ครับผม
ใช่ครับ
เลยกลายเป็นฮีโร่จนมาถึงตอนนี้เห็นว่าแต่ละตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ถูกๆเลยทีเดียว
อืม ครับ
ราคาแพงไหมคะ
ครับจริงๆผมก็เก็บ ทุกราคานะครับที่มี
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นไอรอนแมนกับมาเวลแล้วก็สิ่งที่เราชื่นชอบนะครับตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นจนมากสุดก็หลักแสน
อืม
อ๋
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่าหลักแสนมันจะเป็น
อ ค่ะ
ตัวใหญ่มากตัวเท่าคนจริง
ตัวใหญ่ตัวเท่าคนขนาด1ต่อ 1สูง192ครับเหมือน
อ๋อเหรอคะ 192
ในภาพยนตร์เลยคือ
ในอ๋
อ่า
สเกลภาพยนตร์แต่ว่าที่เอามาได้วันนี้ก็จะเป็นสเกลขนาด1ต่อ4ครับ
อ อ
ครับหนึ่งสี่ก็อย่างนี้
ก็
ืม
คือย่อลงมาครับ
ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นแน่นอนถ้าใคร
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ที่สะสมหรือใครที่ชื่นชอบคือจะรู้กันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยคือสิ่งที่สะสมนี่แค่ส่วนเดียวเท่านั้นตอนนี้มีประมาณกี่ตัว
ครับ
ค่ะนั่นน่ะ
ทั้งหมด
ก็มีถ้ารวมๆทุกอันเราก็น่าจะเกือบเกือบพันได้ครับเกือบ
สิคะ
หู
เกือบพันตัวครับ
ฮะ
อันนี้บ้านหรือโกดังครับ
<laughs> ก็มีที่เก็บทางออฟฟิศแล้วก็ที่บ้านใหม่ที่เพิ่
ค่ะ
<laughs> ครับ
งซื้อนะครับอันนี้ส่วนมากผมก็จะเก็บที่มันเป็นงานทุกอย่างแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นงานที่เป็น
อืม
limited edition ครับอย่าง
ค่ะ
ครับ
ที่เอามาวันนี้ก็ จะเป็นไม่ใช่แพงที่สุดที่ผมมีแต่ว่าก็จะเป็น
ครับ
limited ที่ชอบเพราะว่ามีแค่ผลิตแค่100ตัวในโลกครับ
อ๋อเห็นว่ามีใบ
อ๋อ
cer เหรอคะ
ใช่ครับ
นี่มีใบ
ใช่ครับเป็นใบ certificate แต่ละตัวครับเป็นของ
ค่ะ อืม
King Art ครับ จริงๆ
ชัดเจน
แล้วอย่างนี้
ก็เก็บทุกค่ายเลย
ครับ
อ๋อเห็นว่าจากความชอบตอนนี้ก็เลยกลายมามีการทำธุรกิจแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเป็นอย่างไรคะ
ก็จากตอนแรกนะครับเราก็มาจากเป็นนักกีฬาเราไปแข่งนะครับเราก็มาสะสมปุ๊บเราก็จะรู้แหล่งขายว่าอยู่ที่ไหนราคาแต่ละตัวประมาณเท่า
อืม ค่ะ
อืม
ไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
อืม
ครับ
พอเราได้ไปแข่งเราก็จะได้โอกาสที่ดีกว่าคนอื่นเราสามารถไปดูของจริงได้แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
เราก็มี partner อยู่ทางโน้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถ
ที่จะดีลกับเขาได้
สั่งของใช่ครับดิวเราก็ไม่ต้อง
อืมที่ไหนคะ
ที่มีทั้งที่ญี่ปุ่นที่ฮ่องกงทุกที่ใช่ครับก็คือเราสามารถ
มีหมดเลยอ๋อ
ติดต่อผ่านทางออนไลน์ครับคือเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องบินแต่ต
เดี๋ยวนี้สะดวกเนาะ
อนแรกที่ผมทำเองเนี่ยคือผมต้องบินไปเอง
ค่ะ
ซื้อเองแพ็คของเองกลับเองก็คือเหนื่อยมากครับแต่ว่า
ครับผม
เราก็ได้กำไรเยอะจริงแต่ว่าเราเหนื่อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยยอมที่จะ
อืม
แชร์ profit
บางส่วน
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเราทำให้เราสะดวกขึ้นยิ่งในช่วงแบบถ้าโค
ครับ
อ๋อ
วิดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าไปไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเครื่องบินมันไม่ไปครับเราก็เลยใช่
คือไปไม่ได้ไงแต่ความชอบมันยังคงไปถึงแล้วไง
นะคะ ใช่โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้สะดวกเพราะมี
ใช่ครับ
ครับ
ออนไลน์ใช่ไหมเราก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะและที่สำคัญหูแต่ละตัวนี่ขนาดไม่ค่อยรู้เรื่องนะมองแล้วแบบโอ้เท่จังเลยแล้วก็สวยมากงานดีจริง
ถูกต้อง ครับ คืองานดีมากสวยงามมากๆอย่างที่บอกคือถ้าไม่งั้นคือไม่มีใบ cer ขนาดนี้ไงเป็นตัว
ๆค่ะ
Limited Edition ด้วยและนอกจาก Iron Man แบบนี้แล้วเห็นบอกว่ามีตัวอื่นๆนี่คือมีตัวอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีอเวนเจอร์ของมาเวลอะไรอย่างทั้งหมดเลยครับก็แบบ
ครับ
ค่ะ
ว่าพวกตัวร้ายตัวดีคือถ้าออกมาก็คือเราซื้อหมดเลยแล้วก็
อืม
อ๋อ
รวมถึงผมก็ชื่นชอบขนาดที่ว่าบางตัวที่อย่างไอรอนแมนครับบางตัวที่ไม่ได้ผลิตออกมา
ครับ
เราก็ทำเองเลยคือ
ค่ะ
อืม
อ๋อเหรอคะ
สมมุติว่าอย่างบางตัวเราก็ศึกษาหาข้อมูลนะบางตัวเราซื้อมาเพื่อจะเอาแค่หัวแค่แขนนะครับ
อ๋
ครับ
แต่เราสามารถเอามาทำสีทำอะไรให้มันเหมือนกับ
อ
อ๋อ
ในต้นฉบับที่มันมีเพราะว่า
อ๋อผลิตเองเลยด้วย
ก็คือเหมือนกับเป็น custom เองครับ
ค่ะ
ครับ
ซื้อมาแล้วก็มาทำสีเองมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
คือมาแบบทำใน
เราชื่นชอบมาก
อ
สิ่งที่ออกแบบใหม่ในสิ่งที่เราชื่นชอบได้เลยเอาหัวของ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตัวนี้มาแขนตัวนี้ตัวนี้มา
คือเราดูตามข้อมูลที่
ครับ
ค่ะ
มันมีเลยครับแล้วเราก็รู้ว่าอันเนี้ยบางทีเราใช้ชิ้นส่วนอันเนี้ยมาแต่มันไม่ผลิตเราก็เลยมาทำเองครับ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องการมีให้ครบ
ครับ
ถามอย่างนี้ดีกว่าค่ะของสะสมเยอะมากขนาดนี้ที่บอกโอ้โหมีเป็นโกดังอย่างที่คุณยศแซวถามว่าตัวไหนดีกว่าที่ชอบที่สุด
นี่ไง ครับ
ครับตัวที่ชอบที่สุดจริงๆมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่แบบเป็นหุ่นครับเป็นของที่ผมชอบก็คือจะเป็นชุดเกราะที่ผม
ค่ะ
สั่งทำเองแล้วก็ได้ไปเดินงานเดินพรมแดงที่สิงคโปร์ครับงานเปิดตัว
อืม อ๋อ
Avenger
อ๋อ
ก็เป็นไอรอน
Infinity War
คือเป็นชุดที่เราใส่
แมน
ชุดที่เราใส่เลยแล้วก็เป็นแบบได้เจอแบบดาราที่เราชอบโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ครับยืนอยู่แค่เนี้ยใ
อืม เหรอคะ
ครับ
ช่แล้วก็ได้เกาะชุดเป็นลายเซ็นของโจลูโซมาก็เลยหลังจากนั้นกลับมาก็เลยไม่ได้ใส่เลยก็เลยใส่กรอบไปเลยครับอันนั้นจะเป็นที่ชอบสุด
แล้วนี่มีคนขอซื้อนี่ให้ไหมคะ
ก็มีแต่ว่าไม่ขายครับเพราะว่า
ไม่ขายเนอะอะไรที่
ไม่ขายอยู่แล้ว
เราก็ชอบ
ชอบที่สุดแบบนี้
ความชื่นชอบ
ใช่ครับ
นะคะ
มีภาพไหมอ่ะมีภาพไหม
ก็ผมเดี๋ยวน่าอาจจะมี
เข้าไปตามดูได้ที่ไหนดีกว่า
insert ครับดูได้ ติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ทาง
ครับ
YouTube แล้วก็ทางเพจของผมเลยนะครับ
อ๋ออันนี้ภาพ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้
อ๋อ
คือภาพแบบนี้ใช่ไหมเป็นชิ้นเป็นชุดเกราะแบบนี้เลย
ใช่ครับก็คือแต่เป็นแบบว่าใส่เป็น
อ๋อ
Mark 46 ใส่ตัวจริงเลยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สามารถแล้วก็เนี่ยครับเหมือนในรูปแต่ว่าเราใส่
อ๋อ
อ๋อ
ไปงานเดินพรมแดงเราก็เจอ
อุ้ยคนชอบ
คนที่แสดงเป็น ไอรอนแมนด็อกเตอร์สเตรนจ์แล้วก็มี
ค่ะ
ครับ
ลายเซ็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วแต่ละอย่างเนี่ยวิธีการประกอบยากไหมหรือว่าจะเก็บจะจัดอะไรเงี้ย
ที่บอก custom มาเนี่ยใช้
ค่ะ
ครับ
เวลานานไหมกว่าจะทำได้หนึ่งตัว
ค่ะ
ก็ใช้เวลาคือต้องพวกนี้ต้องละเอียดพอสมควรครับถ้าเกิดถึงไม่ใช่
ครับ
custom เวลาเราย้ายมาอย่างถ้างานปั้นอาจจะไม่มันเป็นงานปั้นที่ขยับไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นสเกลเล็กลงมาหน่อยมันจะ
ค่ะ
อืม
สามารถขยับเราสามารถทำจัดท่าทางอะไรอย่างนี้ได้ครับอันนี้คือ
อืม
อ๋อ
เขาจะ fix มาแล้วว่าเป็นงานปั้นคล้ายๆว่ามันเป็นของสะสมเป็น decoration
ค่ะ
ครับ
มากกว่าของเล่นนะครับคือ
อ๋อ
เป็นตั้งโชว์ไง
ถ้าเล็ก
แล้วถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้แล้วชอบชื่นชอบผลงานในลักษณะนี้เหมือนกันเนี่ยอยากไปชมเนี่ยไปชมได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับก็สามารถตามในเพจแล้วก็ใน
ค่ะ
Facebook ผมได้นะครับ
ค่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช่ครับตอนนี้จริงๆตอนแรกมีโครงการที่จะทำรายการเป็น YouTube Channel ที่เกี่ยวกับของสะสมแล้วก็อิง
อืม
อืม
กับเขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เป็น story แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าติดช่วงโควิดมาตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาทำอีกครับแต่ว่า
เอาที่ตาม
ปีใหม่นี่อาจจะได้ชมหรือยังคะ
ใช่ครับก็ต้นปีครับก็ตอนนี้ไปตามได้เลยที่ตาม
ค่ะ Facebook
Facebook นะครับอาร์มสรเชษฐ์
ค่ะ
The Collector ครับก็ตอนนี้อาจจะยัง
นี่ไง
อ๋อ
ไม่ได้ลงวิดีโอแต่ว่าไปกดติดตามกด Subscribe กัน
ไปกดไว้ก่อน
อ่า
ได้ก่อนครับ
ได้นี่ไงมีทั้ง Facebook มี
เดี๋ยวจะมีแน่นอน
ครับ
ทั้งแฟนเพจมีทั้ง
ค่ะ
YouTube ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้เลยรวมถึงใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมด
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ไอรอนแมนอย่างเดียวก็สามารถที่เข้าไปดูที่ร้าน
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยร้านเองตั้งอยู่ที่ไหนยังไงครับ
คือออฟฟิศผมอยู่ตั้งอยู่แถวๆที่เมกะบางนาครับส่วนมากจะเป็นตัว
อืม
showcase มากกว่าคือจะไม่ใช่เป็นลักษณะธุรกิจเราคือจะเป็น
ค่ะ
ครับ
pre-order ครับคือจะไม่เอาของมาสต็อก
อ๋อ
อ๋อ
ของที่เอามามันจะเป็นมีเจ้าของอยู่แล้วเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าเนื่องจากมันเป็นราคาสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เราสต็อกเราก็เสียต้นทุนแล้วก็
ไม่ได้เนาะอ่
อืม
อีกอย่างก็คือตลาดตรงนี้เป็น
า
niche market อะครับคือเป็น
ครับ
ค่ะ
ตลาดเล็กก็จริงแต่ว่าคนที่เป็นลูกค้าเราก็มีกำลังซื้อสูงแล้วก็
ถูกต้อง
อ๋อ
ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจาก
ครับ
เศรษฐกิจหรืออะไรเท่าไหร่เพราะว่าอย่างบางตัวครับออกมาทีปุ๊บก็
อืม เป็นความชอบจริง
ก็หมดอ่ะ
ปีหน้ากว่าจะได้ใช่แล้ว
อืม
ๆอืม
คือมันเป็น limited ด้วยอย่างที่บอก
อันนี้ชุดนี้หรือเปล่าคะที่บอก
ใช่ครับชุดนี้ครับชุดนี้ใช่
อ๋อชุดนี้นะคะที่บอกว่าชอบที่สุดแล้วได้ไปเดินงานที่สิงคโปร์
ครับ
แล้วก็มี
ด้วยเนี่
ใช่ครับ
ลายเซ็น
ยนะคะ
ลายเซ็นใช่ครับ
ทุกอย่างเรียบร้อย
อ๋อ
นี่ตอนนี้คือโชว์
โอ้โห
ครับผม
อย่างเดียวแล้วไม่ใส่
ตอนนี้โชว์อย่างเดียวใส่เอาเฉพาะส่วนอกใส่
เดี๋ยวลายเซ็นหาย
คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนหรือน้องๆหรือคุณผู้ชมที่ชื่นชอบพวกนี้แหละ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นอยากให้ฝากอะไรถึงนักสะสมหรือชอบอะไรแบบนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากถึงนักสะสมแล้วก็คนที่ชื่นชอบอะไรสักอย่างนะครับก็เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับเรา
ค่ะ
ครับ
ชอบอะไรเราก็สะสมอันนั้นแล้วก็แต่ที่สำคัญเราต้องตามกำลังทรัพย์ที่เรามีครับคือ
อืม
อืม
อย่าไปตามกระแสหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเราก็
อืม
สามารถที่จะเอาความชอบส่วนตัวเนี่ย
ครับ
เหมือนบ่งบอกความเป็นตัวตนได้ครับ
อ
อืม
ก็ครั
นะ
ืม
บผม
การให้คุณอามฝากช่องทางหนึ่งช่องอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ
ครับผม
ค่ะ
ว่าสามารถติดตามผลงานรวมถึงเรื่องของการที่จะไปดูของจริงได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็ทางนี้จะเป็นเพจ
ค่ะ
Facebook ที่ pre-order ขายของนะครับเป็น Sakura Hobby เพื่อนรักนักสะสมนะครับ แล้วก็เป็น YouTube Channel ที่กำลังจะทำรายการเกี่ยวกับของสะสม แล้วก็story ภาพยนตร์หรือว่าเรื่องต่างๆนะครับ ก็เป็นอาร์มสรเชษฐ์ The Collector ครับ ก็ไปกด
ใช่แล้ว
Subscribe กันได้ก่อนครับ
แวะไปที่ร้านก็ไม่แก่บางนา แ
ใช่ครับ
อยู่ในเมกะเลยเหรอ
วะเข้าไปได้เลย
อยู่อยู่ตรงแถวๆเมกะบางนาครับ
ฮะหรือว่า
หมู่บ้านเลคไซด์วิลล่าครับแถวๆ
อ๋อ
อ๋อโอเค
นั้นครับแถวๆนั้น
ใกล้ๆนะคะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ
ข้างๆก็
ครับ
ในช่องทาง Facebook ของคุณอาร์มเลยนะคะวันนี้
ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณอาร์มด้วยนะครับที่มา
ครับขอบคุณครับ
บอกเรื่องราวดีๆแบบนี้รวมถึงของน่าสะสมแบบนี้ครับสำหรับใครที่กำลังตามหาของสะสมอยู่ไปติดตามกันได้วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับอีก
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครั้งด้วย
ขอบคุณนะคะคุณอาร์มขอบ
ขอบคุณครับ